ตัวนี้ก็จะเป็นถังกรองน้ำบ่อปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟหรือว่าปลาทองปลาเลี้ยงต่างๆในบ่อนะครับ น้ำออกมาดีมากๆครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนเลยด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในช่อง Billy Channel นะครับในช่วง Billy DIY นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างสรรค์ผลงานนั่นก็คือเป็นชุดกรองปลาคาร์ฟหรือว่าชุดกรองบ่อปลาที่เอาไว้ในบ่อปลานั่นเองนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูกันว่าวิธีขั้นตอนการทำและอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ยังไงไปติดตามกันแล้วกันทุกคนไป โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราจะนำมาทำกรองบ่อปลานะครับ ก็อยู่บนโต๊ะเราเรียบร้อยแล้วอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีนี่ถังขนาด หกสิบหก ลิตรนะครับ เป็นถังธรรมดาเลย ซื้อจากแมคโครราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อย่างที่สองคือ เป็น skimmer นะ skimmer ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ที่กรองฝุ่น ที่อยู่บนผิวน้ำของบ่อปลานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสะดือเทียมนะครับ อันนี้ก็คือทำหน้าที่ดูดขี้ปลาหรือว่าดูดเศษอาหารที่อยู่ด้านล่างของผิวปลานะครับ ส่วนอันนี้นะ อันนี้คืออุปกรณ์ท่อของเรา นี่อุปกรณ์ท่อเรา
ไอ้สัส
มันหลอกหมดแล้ว
นี่อุปกรณ์ท่อเราแล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยครับก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ
ปั๊มน้
ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ เขาเรียกว่าปั๊มน้ำทุกคนครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะเลือกที่มีความแรงนิดหนึ่งอยู่ที่ มันจะดูดน้ำนะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น filter mat นะแผ่น filter mat ซึ่งเอาไว้กรองพวก สิ่งสกปรกของปลา เราก็จะเอาแผ่นนี้มาไว้ช่วงตรงกลางนี้ ดูดน้ำจากด้านล่างนะครับ
Okay.
ผ่านแผ่น filter mat ขึ้นมาแล้วก็จะมีใยแก้ว กรองจากหยาบที่มันละเอียดสู่ด้านบน แล้วน้ำก็จะออกด้านบนแต่เราจะทำการเจาะท่อกันด้านบน ดูดน้ำเข้าด้านล่างแล้วออกด้านบน หลักการง่ายๆแค่นี้ เดี๋ยวมาชมวิธีการทำกันเลยครับ ไป
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก
ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องมาเจาะถังกรองน้ำนะฮะ ซึ่งถังกรองน้ำเนี่ยเราเราจะเจาะท่อไว้ข้างบนทั้งหมดสามท่อเพื่อให้น้ำจากด้านล่างไหลขึ้นด้านบน แล้วก็ออกท่ออันนี้สามท่อ โดยที่เราจะมีตัวนี้ ตัวเรียกว่าที่เจาะกรประตูอะไรประมาณนี้ตัวเจาะกรประตูเอาไว้ทุ่นแรง แล้วก็หาไซส์ที่มันแบบ ที่มันสามารถเข้ากับพอดีของ ของเกลียวด้านในนี้นะหาที่เป็นไซส์เดียวเกลียวด้านในแล้วก็เราก็เจาะทะลวงแม่งเข้าไปเลยข้างในนะแล้วก็วัดให้มันเข้าไปพอดีโอเคครับเดี๋ยวเราจะดูกันว่าพอเจาะเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ตอนนี้ทุกคนครับก็ให้ น้องแชมป์นะครับได้มาช่วยนะตอนนี้ฮะ ไม่งั้น ไข่ไม่ไปแน่นอนนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวอุปกรณ์อีกเยอะแยะเลยที่เราต้องใส่เพิ่มนะครับผมเดี๋ยวชมกันต่อแล้วกันครับ ตอนนี้ท่อที่น้ำออกสามท่อนะฮะของเราก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วดูเลยเป็นไงงานนี้เนียนกิ๊บยังก็ออกจากบริษัทมา
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเจาะท่อน้ำเข้านะครับท่อน้ำเข้าก็จะอยู่ด้านข้างท่อน้ำเข้าหนึ่งท่อแล้วก็ท่อน้ำทิ้งอันหนึ่งเพื่อเอาไว้ถ่ายไอ้ขี้ปลาที่อยู่ด้านด้านในท่อเนี่ยมันออก เดี๋ยวเรามาดูการทำกันต่อเลยกันนะครับ ตรงนี้เป็นขั้นตอนการเจาะท่อน้ำออกนะครับเพื่อให้ขี้ปลาแล้วก็เศษตะกอนออกโดยพี่หมิวของเรานะครับเป็นผู้เจาะนะมาดูกันว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงเนี่ย สุดยอดนะคนนี้ Nope. โอเค ตรงนี้เป็นขั้นตอนของการใส่ท่อนะเพราะเราต้องใส่จากด้านใน นะครับผมให้เกลียวนอกอยู่ด้านในเกลียวในอยู่ด้านนอกนะ สลับกันต้องทากาวก่อนไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะรั่วนะเอามิดเลยเอามิดเลยมิดเลย มิดยังหนูมิดยัง เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเจาะท่อน้ำเข้านะครับ เราใช้แรงงานผู้หญิงแล้วช่วงนี้ โอ้ฝีมือไม่ธรรมดาในการเจาะ ว้าว แรงสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนขั้นตอนต่อไปกัน คนครับในส่วนตรงนี้นะครับที่เราได้เจาะรูท่อนำเข้าไว้แล้ว ซึ่งมันมีขนาดใหญ่กว่าแป๊บน้ำของเราแล้วก็ทำการตัดแผ่นยางนะมาลองไว้ก่อนสักหน่อยหนึ่งกล้องไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยว
เดี๋ยวกาวแห้งอย่าพูดมาก
อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเรายัดเข้าไปข้างในเลยเพื่อไม่ให้น้ำ ไม่ให้น้ำมันไหล ย้อนกลับมานะ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องปิดไม่ต้องติดกาวก็ได้อ่า
One hour later.
ตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนการต่อขา เพื่อค้ำให้แผ่น filter mat นะครับมันอยู่ประมาณประมาณครึ่งครึ่งถังได้ไม่งั้นเดี๋ยวแผ่นนี้มันจะตกลงไปข้างล่างครับเราก็จะวางอย่างนี้วางอย่างนี้นะครับแต่อีกด้านหนึ่งแล้วก็อ่ะนั่นลองวางอีกด้านนี้ อ่าวางอย่างนี้แล้วก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับเป็นท่าแบบนี้แล้วจะเข้าไปอยู่ในถังของตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
A few minutes later.
โอเคทุกคนครับตอนนี้กรองบ่อปลาคาร์ฟนะในบ่อน้ำตกของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับผมก็เหลือแค่ตอนใช้งานจริงๆเท่านั้นนะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายขั้นตอนการทำงานของระบบกรองปลาคาร์ฟนี้ดูแล้วกันว่าระบบจะเป็นยังไง
อืม
มาดูในในกล่องนี้ก่อนเลยดีกว่า ในถังนี้ที่เราเตรียมไว้นะครับ เปิดฝาออกก่อน เอาจากด้านล่างสุดก่อนแล้วกัน ตัวนี้ก็จะมีขานะครับขานี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้ค้ำแผ่น filter mesh ของเราไม่ให้มันตกลงมา เราใส่ขาเข้าไปก่อน ถ้าเป็นที่อื่นนะครับ ก็จะใช้หินภูเขาไฟรอง แต่เราไม่ใช้อะ เพราะว่าหินภูเขาไฟมันมีหน้าที่เพื่อสร้างแบคทีเรีย แต่ว่าแผ่น filter mesh ของเราเนี่ยก็มีหน้าที่เอาไว้สร้างแผ่นแบคทีเรียด้วยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่ เดี๋ยวมันจะไปดักขี้ปลาข้างในแล้วมัน มันมันจะมาตันด้านล่างมัน
สีขาวคืออะไรคะ
ขี้ สีขาวตัวนี้ก็จะเป็นใยแก้ว
อ่า
เขาเรียกว่าการกรองจากหยาบที่มาละเอียดก่อนนะครับ ใส่แค่นี้ครับ ผมใส่แค่นี้พอ การทำงานของ ของตัว skimmer นะครับตัว skimmer แล้วก็ตัวสะดือเทียมเราจะวางไว้สองจุด ซึ่งที่บ่อเราเรารู้อยู่แล้วว่าที่น้ำมันมาขังตรงนี้แสดงว่าขี้ปลามันต้องไหลมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอามาที่ สะดือเทียมที่ตัวกลางบ่ออีกรอบหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ ดูดดูดพวกเศษอาหารที่เหลือ ดูดพวกเศษขี้ตะไคร่น้ำหรือว่าเศษความมันของเมือกปลาเศษฝุ่นนะครับ เพื่อให้มันเข้ามา ข้างในของตัว skimmer แล้วก็ตามท่อมาเลย ดูดด้วยตัวนี้เลยนะ ห้าพันสามร้อย ลิตรต่อชั่วโมงในความแรงดูดนะ ดูดน้ำนะครับ อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ห้าพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง แล้วก็ผ่านตัวท่อ ดูดเข้าด้านล่าง ขึ้นด้านบน
อืม
หลักการไม่ยากครับดูด
เข้าถังกรองน้ำใช่ไหม
ใช่ ดูดเข้าถังกรองน้ำด้านล่าง แล้วก็ขึ้นถังกรองน้ำด้านบน พอพอพอมันเอ่อล้นมาปุ๊บมันก็จะออกสามท่อตัวนี้แค่นั้น
อ่า
Okay.
แล้วไฟอันนี้คืออะไรคะ
ไฟนี้ก็คือเป็นตัว ที่กำจัดเชื้อแบคทีเรียเขาเรียกว่า เรียกว่าหลอด ยู วี เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับว่าแสงจะเป็นสีอะไร
อ่า
เปิดให้ดูเลย เฮ้
อ๋อเป็นแสงสีฟ้า
สีฟ้าสีมันจะเหมือนแบบพวกไฟ ไฟดักแมงดาอะไรประมาณเนี้ย เวลาน้ำไปโดนปุ๊บแสงตัวเนี้ยมันมันจะเกิดปฏิกิริยาทำให้พวกเชื้อแบคทีเรียที่มันไม่ดีตาย
อืม
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูการทำงานแบบเต็มระบบเลยดีกว่า ว่า ในการกรองน้ำจะเป็นยังไง
โอเคค่ะ
Okay. Two thousand years later.
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เครื่องกรองน้ำปลาคาร์ฟนะครับของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะที่อยู่ด้านหลังเรานี้นะเดี๋ยวจะพามาดูว่าการทำงานอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าการทำงานเมื่อเสร็จสิ้นตอนเราปล่อยน้ำเต็มบ่อแล้วจะเป็นยังไงบ้างโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังกรองน้ำบ่อปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟหรือว่าปลาทองปลาเลี้ยงต่างๆในบ่อนะครับ น้ำออกมาดีมากๆครับ แล้วสำหรับตัวนี้นะครับตัวนั้นของผมก็จะเป็นตัวสำหรับ เวลาถ้าน้ำลดบ่อนะครับน้ำน้ำตัวนี้มันก็จะพุ่งออกมาเอง นะครับผม อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มน้ำของเราครับที่อยู่ใต้น้ำแล้วก็เป็น ตัว skimmer นะครับ ตัว skimmer แล้วก็สะดือเทียมนะครับ ที่อยู่ช่วงกลางบ่อ แล้วก็ช่วงตรงนู้นอันหนึ่งเพราะว่าส่วนมากน้ำผมมันจะไหลไปไหลไปกองทางนู้นซะเยอะครับอ่า เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เหลือแต่การที่จะลองทดสอบ กับปลาคาร์ฟนะครับ นะครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นความรู้กับ Billy DIY นะครับ เดี๋ยวถ้ามีการสร้างสรรค์การ ดี ไอ วาย ดีๆ แปลกๆ ใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำกันให้ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ ได้ลองไปใช้กันให้เกิดประโยชน์ในช่วงโควิดนี้นะครับผมสำหรับช่วงนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะมาดูปลาต่อ เออ แล้วครั้งหน้านะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะลองมาดูพัฒนาการของปลาคาร์ฟแล้วกัน แล้วก็ปลาต่างๆที่ผมจะนำมาปล่อยว่าจะมีความเชื่องขนาดไหน แล้วก็ ความเป็นอยู่ของปลากับในอุปกรณ์กรองบ่อปลาน้ำตกที่นี่ฮะจะเป็นยังไง โอเคครับสำหรับช่วงนี้นะ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ